นะครับติดหนึ่งมาแรงใน 5 วัน 7 ล้านวิวใน 1 เดือนครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่จะมานะครับเสาร์นี้9โมงเช้า3โมงเช้า9นาฬิกาฝากทุกแช่ทุกทุ่มทุกเชียร์พี่น้องครับที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมหรือยังพี่น้องครับพร้อมยังครับ พบกับศิลปินนอสาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปีธิดา ลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา ลงเงา รักมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวงานอายนัดมา หาแต้มบอกลา กัน น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับ แมวล่ามาแล้ว ลูกสาวพ่อใหญ่โจ
อาทิตย์ขึ้นก่อนไกลในสยามเดียวงามงามวันนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเววาสาวคงเกียมมือนี้คนรักลายืนเทิงผาคนเดียวได้ ที่ไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจะคอยให้ว่าที่หากันภาพเปลี่ยนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นแนว ยืนคอยทางคือผาแสงคือความแดงเห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าในใจน่าน้องไว้มีไม้คนแทนเอิ้นว่าแฟนว่าแฟนลงลาคนมาหาน้ำตาไหลหลังทักฟังลงสมน้องหา ตะวันแดงโอ้ดาวกันใหม่ อาแต้มสดใส บอกไหล งามตา มีคนอยู่เดียวได้มือนี้ฮักหายไม่รู้ว่าเป็นท่า ใจบ่มาแน่นคือสีแสงหาเห็นไหมมักหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแอมันลาลอยทางใจ ภาพเพียงสีสร้างพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปบางอยู่โคกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวฟอดพี่น้องบ่ เริ่มหนากับหัวใจเจ็บเริ่มหนากับหัวใจเจ็บกันว่าสิดึงก็ดึงอายบ่อยู่เทิงผู้มันปวดเจ้าเจ้าน้องหอมจมเสียกันทุกคนก็กันละให้โลกเป็นหมู่ยืนเคียงคู่เจ้าที่บาดช้ำใจใจดำช่างทำลงได้ คนเองพาบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ ขอบคุณค่ะ ไปกันกับเพียงรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับของแม่ฮันนี่สีสารครับ เจ็บทิพย์กายชุดของแม่ฮันนี่ นะครับดนบันดาลให้เฮงเฮงปังปัง
เสียแรงที่น้องรอว่าสิ้นหวังพอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วพานวลกอดนอนข้างบังเคยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไม่แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา ต่ำน้อยวาสนา ไม่ต่ำละน้อยวาสนาพระเจ้าผู้รับรักเขาข้างเดียวเลี้ยวบังน้ำต่อได้แม่ แฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยตะเล็กเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงดังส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 ังนะผู้ชายผู้ชายจะสู้ที่ก่อน
One two three
มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่
เดาเดาเออ
มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นที่ชินบ่ต้องเก่งละอายต้มโลดอายพันบ่สงสารโตมีมันพอจึงสิสมใจเจ้าพันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วไม่เฉยพูดหกเยยมันน้อยเอาเลยจะไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอแต่ยังห่าง ขออนุญาตยืนนะพี่น้องเด้อ ร้องกันค่ะ
One two three.
เดี๋ยวเพิ่งน้ำต่อในแม่ แฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยตัวเล็กเป็นอย่างบ่มามันหลอกมันลวงดังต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 ังแน่ผู้ชายผู้ชายจะชูชีคอ มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่ มาพอแล้วก็เป็นแนว ไหมอยากสับใจให้มันเป็นชิ้นคนต้มถึงละอายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าอันบ่เอาสร้างมาขอมามันแค่แห้งตั้งข้ามันอายดินและฟ้าพอแล้วคิดเฉยพูดหกเยยมันง่ายเอาเลยจะไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอแต่งงาน ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือสุดสวนั
สวดสวดคร บ
ต้องขออภัยจะหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ เพราะว่ามีการไล่สดทันลูกหลานนั่งดูไลฟ์กับสิไปว่าท่านเลยบังมุมกล่องน้ำขออนุญาตให้ลูกสาวผู้ขายางเด้อพี่น้องเด้อขันสิท้ายเลยสำคัญที่สุดก็คือ
เนาะ
พี่น้องท้ายขึ้นมาเลยอย่าให้ลูกหลานจับเอา
มันสิแล้วบ่เป็น
สันท้ายอยู่นี่พี่น้องเต็มหนาเวที
บ่แล้ว
สอดแจ้งกับว่าแล้วดิ เอาเนี่ย
<laughs> มุมทางพุ่นลูกมุมทางพุ่นอ่ะฝากผลงานเพลงต่อเลยบอโจเฮ้าเดี๋ยวมันสิเด้อ
แมนครับ
เพราะว่าศิลปินยังรอพ่อพี่พ่อน้องอืยู่
เง อดที่แรกว่าพี่น้องเสียบ่หลายไหม
พี่น้อง
ใช่ไหมสังกะสีทั่วไปนี่เต็มสังกะสีอัญญาเลยดิ
มือนี้
อันนี้เพิ่นล้อมพูดแล้วสังกะสีว่ามันเว้ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
ได้เอามาเพิ่มอีก
สุดยอดแล้วพี่น้องมาเรื่อยๆอีก
ได้เอาสังกะสีมาเพิ่ม
แต่ปรากฏเต็มสังกะสีอยู่
เนาะสุดยอดอีหลีขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันอย่าลืมนะครับมื้ออื่นเสาร์นี้ครับ
หลาย
FC สาวน้อย FC อุ๋งอิงครับพี่น้องครับ9 โมงเช้า ขอคนละแชร์ได้ไหมครับ บ่ได้ขอเงินได้ขอแชร์ซื่อๆในไม่ผลงานเพลงไม่เลือกเขาซ้าย ฝากแชร์ฝากเชียร์ซอยกันเนาะเอาส่งให้สำหรับผลงานเพลงนี้เขาบอกว่า